สวัสดีค่ะ แฟนทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ ก็มาแล้วนะคะ พายุนะคะ มาตามนัดเลยนะคะ วันที่เจ็ดก็มาจริงๆค่ะ เมื่อกี้หนักกว่านี้ค่ะป้าเพชรซี่ถ่ายไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันสาดเข้ามาค่ะ อันนี้ก็เบาแล้ว เบาแล้วก็เลยมาถ่ายได้ค่ะ นี่ค่ะ ดูถนนหน้าบ้านเห็นไหมคะ เจิ่งไปด้วยน้ำเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ฝนตกแค่ไหนนะคะ เราก็ต้องมาส่งนะคะ เพราะว่าแฟนทางบ้านรอกาแฟกันอยู่นะคะ ไม่ยอมขาดช่วงนะคะ เราจะต้องส่งให้แบบว่าวันต่อวันเลยค่ะ แฟนทางบ้านนี่นะคะ ก็ส่งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวถึงบ้านนะคะ โอ้โห นี่หนักกว่าเดิมอีกค่ะป้าเพชรซี่เนี่ยก็เปียกเลยนะคะ ก็เดี๋ยวกลับถึงบ้านเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันเนาะ ไปดื่มกาแฟร้อนๆค่ะ หนาวด้วยค่ะ อากาศเริ่มเย็นด้วย แล้วแบบโอ้โหดู หนักกว่าตอนที่เราเข้าตัวอำเภอนะคะ นี่กำลังจะกลับบ้านนะคะนี่ดูค่ะ ข้างหน้านี่แบบว่ามองไม่เห็นเลยนะคะ นี่ถ้าเกิดแบบดูด้วยตาเปล่านี่แทบไม่เห็นนะคะ อันนี้ในกล้องยังแบบนิดนึงอยู่นะคะ มองเห็นบับบับแบมแบมอยู่ เมื่อกี้นะคะ เราขับสวนกับรถอีกคันมานะคะ โอ้โห แบบเขาไปเหยียบมันอาจจะมีอ่าพื้นมันไม่สนิทนะคะ ถนนนะคะ โอ้โห แบบน้ำแบบกระเด็นเต็มกระจกหน้ารถเราเลยค่ะ แบบคือไปโทษเขาก็ไม่ได้นะ เพราะว่าฝนมันทุกคันช้าหมดนะคะ ขับช้าหมด เพราะก็มองไม่ค่อยเห็นทางกันนะคะโอ้โห แบบนี่ช่วงที่ป้าเพชรซี่ถ่ายนี่สิบโมงกว่านะคะ เขาบอกว่าประมาณบ่ายโมงนะคะ หัวมันถึงจะถึงเราตอนนี้มันก็เป็นช่วงกลางๆแล้วล่ะค่ะ เมื่อเช้านี้น่าจะเป็นหางมันอยู่นะคะ เพราะว่าไต้ฝุ่นเนาะมันจะเป็นแบบวงวงวงไอจุดกลางมันอะยังไม่มาถึงเรานะ มันจะมาถึงเราประมาณบ่ายโมงค่ะ นี่ก็หนักแล้วนะป้าว่า ขนาดยังหัวยังเข้ามาไม่เต็มนะคะ รถคันใหญ่อะอือฮะละอองน้ำค่ะ โอ้ยอยากกินกาแฟร้อนๆจัง petssy coffee ต้องเข้าแล้วแหละ มีเบานิดนึงค่ะ ทางบ้านเราเบาเบานิดนึงค่ะ ไม่หนัก ถึงบ้านแล้วนะคะ แฟนทางบ้าน ก็รีบมามาคุยค่ะ จะอยากให้เห็นบรรยากาศครึ้มๆด้วยค่ะ ก็มาถึงบ้านได้สักพักแล้วล่ะค่ะ แล้วก็ทำกับข้าวค่ะ ให้ทีมงานแล้วก็กินข้าวค่ะ นี่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงกาแฟของเรานะคะ ก็ช่วงนี้นะคะ Petssy Coffee ของเรานะคะ มีโปรโมชั่นนะคะ มีโปรโมชั่นซื้อกาแฟสี่กล่องแถมฟรีนะคะ ฟรีเลยนะคะ ผ้าพันคอคลุมไหล่ได้นะคะ คลุมไหล่ได้แล้วก็พันคอได้ได้หลายรูปแบบเลยนะคะ แล้วก็เรามีสีสีให้เลือกนะคะ ที่ป้าเพชรซี่ใส่วันนี้เป็นสีฟ้านะคะ สีฟ้าออก ออกเขียวขี้ม้าหน่อย ไม่ใช่ฟ้าฉูดฉาดนะคะ เป็นฟ้าแบบอย่างนี้นะคะ เข้าได้กับเสื้อสีทึบๆมืดๆนะคะ ได้หมดเลยนะคะ จะสีขาวสีอะไรได้หมด แฟนทางบ้านจะพันแบบไหนก็ได้ จะแบบนี้ก็ได้นะคะ จะแบบนี้ก็ได้ จะคลุมไหล่ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวป้าเพชรซี่จะคลี่ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ในราคาแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ฟรีค่าส่งแบบ อี เอ็ม เอส นะคะ ในกรณีโอนตังมาก่อนนะคะ แต่ถ้าเก็บปลายทางแล้วมีแบบเก็บปลายทางด้วยนะคะ แต่ว่าเก็บปลายทางนี้นะคะ ก็ขอบวกเพิ่ม สามสิบ บาท ในกรณีที่เอ่อสำหรับค่า service คนที่เข้าไปไปเก็บปลายทางนะคะ ก็แค่ สามสิบ บาทเท่านั้นเองก็จะเป็น หนึ่งพันยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ แต่ถ้าในกรณีโอนตังมานะคะ ก็แค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทไม่มีบวกเพิ่มแล้วนะคะ ในกรณีโอนตังมาก่อนนะคะ ก็นี่ค่ะ โอนเข้าบริษัทโดยตรงก็จะไม่มีบวกเพิ่มแล้วนะคะ แค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้ผ้าไปมีสีสีให้เลือกนะคะ มีสีแถบนะคะนี่ค่ะ เป็นลายไทยนะคะ ลายไทยสามกษัตริย์นะคะก็คือเขาเขาตีเขาตีมานะคะสามชั้นอะไรอย่างนี้นะคะเขาเรียกมันเป็นชื่อของเขาลายไทยสามกษัตริย์นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นโทนเป็นโทนฟ้านะคะ ฟ้าออกเขียวขี้ม้านิดๆนะคะ ไม่ฉูดไม่ฉาดแล้วก็จะมีโทนเหลืองนะคะ โทนเทานะคะ ก็เหมาะกับช่วงช่วงนี้ที่เรากำลังแบบว่าใส่ชุดดำใส่ชุดอะไรกันอยู่นะคะให้กับพระพันปีหลวงของเรานะคะ หรือว่าจะอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะไม่ฉูดฉาดนะคะ แล้วก็จะมีสีชมพู ชมพูก็ก็แบบสวยเพราะตรงแถบค่ะ แค่ตรงแถบตรงนี้เขาก็จะออกทึบๆเป็นเทาๆนะคะ แต่สีฟ้าของเรานี่ก็ใส่ได้ไปได้ทุกที่เลยนะคะ ใกล้หน้าหนาวนะคะ เป็นโปรต้อนรับหน้าหนาวนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ จะพันแบบไหนก็ได้นะคะ จะคลุมคอก็ได้ จะแบบไหนได้หมดค่ะ ดีไซน์ได้เลยนะคะ ไปเมืองนอกก็ไม่ ไม่อายใครนะคะ เพราะว่าเป็นของอุบลแท้นะคะ ของอุบลแท้เลยนะคะ นี่ค่ะ ได้หมดนะคะแต่ทางบ้านชอบแบบไหนก็ชอบสีไหนก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ในไลน์ที่ป้าเพชรซี่ขึ้นให้ เนี่ยค่ะ เนี่ยตรงตรงตรงท้ายเนี่ยนะคะ ขึ้นให้นี้แล้วก็ตอนนี้เรามีฮอตไลน์แล้วนะคะ ในกรณีที่ คนไม่มีไลน์หรือว่าเล่นไลน์ไม่เก่งนะคะ หรือว่าไม่มี Facebook นะคะก็โทรหาแอดมินของเราได้นะคะ แต่ว่าในกรณีฮอตไลน์เนี่ย จะเปิดบริการก็คือสองโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นเท่านั้นนะคะ ช่วงกลางคืนโทรมาอาจจะไม่มีคนรับก็อย่าว่ากันนะคะ เพราะว่าเราบอกเวลาไปแล้วนะคะ แต่ว่าในไลน์นี้ก็พิมพ์เข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะคะ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ และเราก็ เวลาทำการเราก็จะถึงจะ ตอบกลับนะคะ ตอบกลับแล้วก็เพราะยังไงข้อมูลมันมันมันคาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ใครโทรมาช่วงที่ไม่ใช่เวลาทำการของเรานะคะ เดี๋ยวเราก็จะโทรกลับนั่นเองนะคะ ก็สนใจก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าโทรเข้ามาแล้วก็ใน Shopee ก็มีด้วยนะคะ เหมือนกันค่ะ ส่วนใครจะใน Shopee อยากจะเลือกสีอะไรก็พิมพ์บอกก็มีข้อความไม่อยู่เห็นไหมคะ อันนี้คือสีฟ้าออกโทนโทนเขียวขี้ม้านะคะ นี่ค่ะ ก็จะแบบนี้นะคะ โอเค เรามาเล่าเรื่องของเราแล้วกินกาแฟไปด้วยกันดีกว่านะคะ ก็ เนี่ยค่ะ ฝนก็เพิ่งเบาไปป้าซี่ก็เลยเออมาดูมานั่งมานั่งอ่าคุยกับแฟนทางบ้านข้างบนดีกว่านะคะ เพราะว่าข้างล่างเราก็นั่งคุยกันอ่า บ่อยแล้วนะคะ อากาศอย่างนี้โอเค ถ้าฝนไม่ตกนะคะ เพราะว่าถ้าแดดมาอย่างเงี้ย มานั่งตรงนี้มันก็ไม่โอ เพราะแดดมันจะจัดมากค่ะ เพราะมันมันเหมือนดาดฟ้าอย่างเงี้ยค่ะ มุมนี้นะคะ และแดดมันจะส่องมาอย่างนี้ค่ะ พอส่องมาแบบนี้แบบกล้องมันก็จะไม่ได้มันจะมืดไป เพราะแสงมันจะย้อนมาแบบเนี้ยแต่วันนี้ก็โอเคนะคะมาได้มุมนี้ก็โอเคหน่อย ไก่ไหมไม่ไก่เนาะ ได้อยู่เนาะก็นี่แหละค่ะ วันนี้ก็ ไต้ฝุ่นเนาะ อ่าคัน คันแมกกี้หรือเปล่าคะคัน คันคันแมกกี้ เออภาษาถ้าเกิดทะลึ่งทะลึ่งหน่อยคันแมงกี้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็น่าจะเบาแล้วนะคะ เพราะว่านี่ก็มาบ่ายๆคอยมาเย็นแล้วป้าเพชรซี่คิดว่ามันน่าจะออกไปแล้วแหละโอ้โหนี่ตกตั้งแต่เช้านะคะ ตกตั้งแต่เช้าตีห้ากว่าๆค่ะ แล้วก็ช่วงไปส่งกาแฟเห็นไหมคะไอคลิปต้นต้น ต้นคลิปนะคะโอ้โหแรงมากแรงแบบ โอ้โห ตอนแรกว่าจะจะจะจอดเซเว่นจอดไม่ได้เลยลุงคิดบอกว่าโอ้ไม่เอาไม่จอดกลับบ้านเลยนะคะส่งกาแฟเสร็จก็กลับบ้านเลยพอดีไอ้ที่จอดในไปรษณีย์เขาก็มีที่ร่มให้อยู่นะคะ โอ้โหไม่งั้นลงไม่ได้เลยแรงแรงจริงค่ะมาแบบโอ้โหก็ฟิลิปปินส์เนาะ เห็นในคลิปอะ หนักเลยอะฟิลิปปินส์อะโอ้โห น้ำพัดมาแบบว่าถนนขาดแบบน่ากลัวมากเลยอะ โอ้โหพายุอะไรอะ เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีจ่ออีกอะไรฟอวองฟอวองอะไรโอ้ยอย่ามาอีกโอ้โหมาให้เข้าหน้าหนาวมั้งเหอะ เขาบอกว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะอากาศก็น่าจะโอแล้วนะคะก็ ไม่แน่ใจเนาะ แต่หลายๆพื้นที่เขาบอกว่าอีตรงอ่าโซนอุบลอุบลตอนล่างนะคะป้าเพชซี่จะเป็นอุบลตอนเหนือนะคะก็คือมาทางอำนาจเพราะป้าเพชซี่ก็ใกล้อำนาจก็นี่คืออยู่โซนเหนือแต่ถ้าอุบลตอนล่างเนี่ยก็จะไปทางวารินไปทางเดชอุดมไปทางน้ำยืนไปทางโขงเจียมโขงเจียมหรือว่า ทางทางนู้นนะคะอันนั้นนะเป็นอุบลตอนล่างนะคะทางนั้นน่ะจะโดนหนักกว่าป้าเพชซี่ทางฝั่งที่ป้าเพชซี่อยู่ จริงๆมันน่าจะเข้าหน้าหนาวแล้วปีนี้อีช่วงต้นปีน้ำก็ไม่ค่อยมีแล้วมามามาเยอะอีช่วงเนี้ยมาเยอะอีช่วงเขาจะเกี่ยวข้าวกัน มาชุกเหลือเกินฝนช่วงนี้ ก็นี่แหละค่ะก็มาคุยเรื่อง อากาศนี่แหละค่ะแล้วก็อันนี้ก็ต้น มะเดื่อมะเดื่อฝรั่งอันนี้เป็นมะเดื่อของจากอิสราเอลนะคะเนี่ยค่ะมะเดื่อต้นเนี้ยเป็นพันธุ์จากอิสราเอลค่ะ fig เขาจะเรียกนะ fig ดกมากค่ะ เขาบอกพันธุ์เนี้ยดก แต่ของลุงคิดน่ะไอพันธุ์ จากซาฮาราน่ะ ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่เนี่ยพันธุ์เนี้ยดก อิสราเอลเนี่ยแท้ๆเลยเนี่ยค่ะเนี่ยแพงพันธุ์นี้จะแพงกว่าเพื่อน ลุงคิดก็จะเรียกว่าเอวา อันนั้นนะอดัมซาฮาราเนี่ยส่วนอันนี้คือเอวา ตอนแรกเราก็คิดกันอยู่ว่าอีตรงนี้ไอ้ตรงเนี้ยตรงข้างบนตรงเนี้ยเราจะเอาอะไรมามาปลูกดีต้องทนแดดทนฝนทนอะไรได้และเราแบบว่าเพราะว่าถ้าเกิดเอาต้นไม้ที่ไม่มี ไม่มีอะไรนะ ไม่ทนแดดทนอะไรเพราะตรงนี้แดดส่องเต็มๆเลยนะต้นอะไรมานี่ก็ตายนะคะช่วงหน้าร้อนแต่ต้นพวกนี้รอดได้เพราะเขาอยู่แถวทะเลทราย ถึงรอดได้ แล้วอร่อยมากพันธุ์นี้อร่อยพันธุ์ของคุณคิดอ่ะจืดไปนิดนึงลูกจะออกเหลืองๆเวลาสุกแต่อันนี้ลูกจะออกดำๆแล้วก็ข้างล่างอีกพันธุ์หนึ่งอันนั้นอ่ะเป็นพันธุ์อะไรนะ อ่าจีนัว มาจากอิตาลี ต้นข้างล่างนะคะ สามต้นเนี่ยแต่ละมาจากแต่ละประเทศเลย แต่ละพันธุ์เนี่ยซื้อที่เซ็นทรัลค่ะที่เซ็นทรัลนี่ตรงท็อปเขาเขาจะเอาต้นเล็กๆมาแล้วก็บางทีก็จะมีต้นกิ่งตอนที่ป้าซื้อใหม่ๆมันเล็กกว่านี้เล็กๆโหไม่ใหญ่แบบนี้ใหญ่แบบนี้แพงเราซื้อมาต้นเล็กๆมีอยู่กิ่งเนี่ยกิ่ง กิ่งสองกิ่งแค่นั้นละค่ะ รู้สึกจะสามพันกว่าบาท ตอนที่ซื้อมาแรกๆตอนนี้ถ้าแตกแบบนี้นะห้าพันหกพันแล้วมั้งถ้าแตกกิ่งเยอะๆแบบนี้มันจะแพงยิ่งต้นใหญ่ยิ่งแพง นี่ป้าเพชรก็จะมานั่งคุย เรื่องชายตาบอดให้ฟังค่ะ มันก็ทำให้เรามีข้อคิดที่ดีมากเลยนะคะ เรื่องชายตาบอด เรื่องของเรื่องก็คือชายตาบอดคนนี้ เขาไปเยี่ยมญาติ เขาไปเยี่ยมญาติก็นั่งคุยกันเนาะกินคงกินข้าวกันแบบจนมืดค่ำละ ชายตาบอดคนนี้ก็จะถึงเวลากลับเขาก็รู้ทางกลับแหละเพราะว่าเขาเดินมาเยี่ยมญาติเขาเนี่ยประจำ เขาก็จะมีไม้เท้าของเขาอะแตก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 ไปอะ เขาจะคือบ้านก็ไม่ได้ไกลกัน ก็ถึงเวลากลับมันก็มืดละมันมืดแล้วแหละ เพราะว่านั่งหลังจากกินข้าวเย็นกันก็คุยกันต่อก็ มันก็มืดค่ำ ทีนี้พอจะกลับ ญาติเนี่ย ก็จุด สมัยก่อนมันจะไม่มีไฟฟ้าไงคะ เขาก็จะใช้อ่าอะไรนะอ่า อ่าตะเกียง มีตะเกียงเขาก็จุดตะเกียงก็แบบปิดฟ้าให้เพื่อลมจะได้ไม่มาพัด อ่า บ้านเราสมัยก่อนเขาเรียกไตเนาะเป็นคล้ายๆที่กระบองลำใหญ่ๆจุดอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยให้แสงสว่างยามค่ำคืนส่อง งูเงี้ยวเขี้ยวกระปอมอะไรอย่างเงี้ยเวลาเดินตามทางตามนาอะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ย เขาก็จุดตะเกียงให้ให้ชายตาบอด ชายตาบอดคนเนี้ย ชายตาบอดคนนี้เขาก็ บอกกับญาติว่าเขาไม่เอา เขาไม่เอาจะเอาตะเกียงให้เขาทำไม เพราะว่าเขาตาบอดอยู่แล้ว นะคะเขาก็พูดถูกเนาะเขาตาบอดอยู่แล้วจะให้เขาเอาไปทำไม จุดตะเกียงทำไมอ่ะเพราะว่าเขามองไม่เห็นอยู่แล้ว มันมืดหมดแม้แต่ตะเกียงที่ที่เขาอ่าที่ญาติเอามายื่นให้เขาก็มองไม่เห็นดูทุกอย่างมันมืดหมดเพราะเขาตาบอด อ่า คุณตลกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคุณเอามาเอาตะเกียงมาให้ทั้งที่รู้ว่าผมอะตาบอด เขาก็บอกเขาไม่เอา เขาก็จะใช้ไม้เท้าเดินกลับเหมือนเดิมปกติเพราะว่าแต่ปกติเขาจะกลับหัวค่ำเขาจะไม่มืดแบบวันนี้ไงคะ อันนี้ญาติก็เลยบอกว่าเอาไปเถอะ เพราะว่านี่มันมืดแล้ว นี่มันมืดแล้วเอ่อ รู้ว่า ท่านน่ะ ตาบอด แต่อย่าลืมว่าถนนที่ท่านเดินน่ะมันมีคนอื่นใช้ถนนด้วย เวลาท่านมีตะเกียงและท่านถือตะเกียงเดินไป มันก็จะมีแสงสว่างคนที่เดินสวนท่านมาเขาก็จะมองเห็นท่านเขาก็จะได้ไม่มาเดินชนท่านนั่นเอง เออชายตาบอดก็เออว่ะจริงด้วย เพราะถนนน่ะมันไม่ได้มีแต่เราใช้มันมีคนอื่นเขาใช้ด้วย คือเรามองไม่เห็นแต่คนอื่นที่เขาเดินมาน่ะ เขาจะเห็นแสงไฟแล้วเขาก็จะได้ไม่ต้องมาเดินชนเรา แล้วก็จะเจ็บทั้งคู่ เออป้าเพชรซี่ก็เอออันนี้น่าจะเอามาแบ่งปันกับแฟนทางบ้านว่ะ อันนี้มันก็ทำให้เราเหมือนกับความคิดอ่ะเหมือนเราคิดแบบว่ามันเกี่ยวกับ mindset เนาะมันก็จริงบางครั้งเราเราไปคิดแต่ถึงแต่ตัวเองอ่ะ บางทีมันอาจจะให้ผลร้ายมากกว่าเพราะเราไม่นึกถึง อีกฝ่ายหนึ่งหรือว่าผู้อื่น อันเนี้ยมันกลายเป็นประโยชน์ทั้งตัวคนตาบอดเองและตัวคนเดินคนอื่นที่เขาไม่รู้จักคนที่เขาใช้ถนนร่วมกันนะคะ ใช่ไหมคะเพราะถ้าเกิดคุณตาบอดเดินไปเนี่ยเขาไม่รู้หรอกเขาไม่เห็นคนอื่นอยู่แล้วเดินไปไอ้คนมามันมันมืด มันก็จะมาชนกันได้ หรือว่าชนแล้วเกิดมีอาการโมโหต่อยทำร้ายกันอีก แต่ถ้าเขาเห็นแสงไฟจากคนตาบอดเขาก็จะเออตรงนี้มีคนว่ะเขาไม่รู้หรอกว่าคุณตาบอดไม่บอกว่าเวลามองระยะไกลเขาเห็นแต่ว่ามีแสงไฟนะฉันจะไม่เดินไปชนคุณแน่นอนเพราะคำว่ามนุษย์เนาะอะไรที่มันเป็นแสงอะคือแสงสว่างนะคะ มนุษย์เขาก็จะ เออ มองเห็นแล้วเขาก็จะไม่มาเดินชนเอออันนี้ดีอ่ะ ป้าพิซี่ก็ว่าเอออันนี้ดีนะมันก็เลยทำให้เราคิดว่าคือคนตาบอดเนี่ยเขาคิดว่าเอาไปทำไมฉันมองไม่เห็นอยู่แล้วถึงเอาไปฉันฉันก็มองไม่เห็นไม่มีประโยชน์กับฉันแต่ไอสิ่งที่มันก็เลยทำให้ป้าพิซี่คิดว่าเออหลายๆคนนะบางทีเขาเกิดเรื่องเขาเกิดอะไรบางทีเขานึกถึงแต่ตัวเองไงคะว่าเออฉัน ฉันเอาไปฉันก็ไม่ได้ใช้เอาไปฉันก็ ใช้งานไม่ได้ หรือว่าทำไปฉันก็ไม่มีประโยชน์ คือ มันไม่มีประโยชน์สำหรับฉันเลยแต่ที่ไหนได้ไอสิ่งที่คุณทำมันอาจจะเป็นประโยชน์กับคุณนะมากกว่าที่คุณคิด เออเนาะนี่แหละค่ะอ่าหลายอย่างนะบางทีเขาถึงบอกว่าทำไมคนยิ่ง ยิ่งให้ยิ่งแบ่งปันเขาถึงยิ่งยิ่งมีเขาถึงยิ่งมีหนึ่งสิ่งที่เขาได้เลยคือความสุขเขาบอกว่าอ่า สิ่งที่ป้าอ่าไบเบิลเนาะที่ป้าพิซี่อ่านเนาะ เขาบอกว่าทำไมอ่าเขาบอกว่าการให้เป็น เป็นเหตุให้มีความสุขการให้นะคะเป็นเหตุให้มีความสุขมากกว่าการได้รับ ใช่ไหมคะเพราะอะไรเพราะว่าเวลาเราให้ไปเนี่ยเรามีความสุขยิ่งเห็นรอยยิ้มเขา เห็นเขาอะไรอย่างเงี้ยเราจะมีความสุขแต่เวลาเรารับ เรามีความสุขไหมเราก็ดีใจแต่ทีเนี้ยเราจะเฮ้ยอย่างนิสัยป๊าซี่เฮ้ยฉันจะต้องซื้ออะไรตอบแทนเขาดีเนี่ย อ่าฉันจะเอาอะไรคืนเขาดีไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องบอกว่าเวลาเราให้แล้วคือเราให้ด้วยใจ แต่เวลาเราได้รับแล้วมันก็เขาบอกว่าการให้เป็นเหตุให้มีความสุขมากกว่าการได้รับ อันนี้จริง เวลาเราได้รับเรามีความสุขเราก็มีความสุขแต่มันก็หนึ่งคือเกรงใจอ่ะอืมป้าพิซี่ยิ่งเป็นคนที่ขี้เกรงใจอยู่เหมือนน้องที่เอ่อเขาซื้อยา เอ่อ น่ารักมากค่ะ พิมพ์เข้ามาในไลน์ใน Petssy Coffee ค่ะและซื้อแล้ว <coughs> วิตามินซื้อมาให้โซดา สองขวด ส่งบิลแบบแบบนั่นมากส่งบิลมาให้ดูว่าซื้อเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ป้าเพชซี่ก็บอกว่าอ่า เวลาเอาอะไรเพิ่มไหมหนูไม่ได้เอาอะไรลงไปมากค่ะเอาอะไรเพิ่มไหมโอ้โหแค่แค่อ่าวิตามินให้โซดาป้าเพชซี่ก็เกรงใจมากแล้วค่ะก็ ให้ไปสั่งนู่นนี่นั่นอ่ะไม่ไม่ไม่ใช่นิสัยป้าเพชซี่อยู่แล้วนะคะป้าเพชซี่ก็เลยบอกว่าเออเอาแค่วิตามินให้โซดาแล้วก็ให้น้องเขาคิดค่าส่งค่าอะไรไปน้องเขาก็จะไม่คิดค่ะคือเราไปเจอคนแบบที่เกรงใจเหมือนเราป้าเพชซี่บอกอุ้ยไม่ได้เลยถ้าอย่างนั้นนะเออก็บอกว่าเดี๋ยวคราวหน้า คราวหน้าค่อยคิดอุ้ยคราวหน้าถ้าไม่เอาตังค์นะคราวหน้าไม่กล้าสั่งแล้วถ้าเป็นป้าเพชซี่นะคะก็เลยบอกว่าเอาละกันน้องเขาก็บอกว่าอุ้ยไม่งั้นเอาเป็น <coughs> น้ำพริกกากหมูละกันแต่พอดีเนี่ยน้องเขาจะมาวันที่สิบเจ็ดเดือนนี้ค่ะ ทีนี้มันเป็นโปรเอ่อโปรของเรามันไม่ใช่โปรน้ำพริกแล้วไงคะถ้าไม่ใช่เนี่ยเราจะไม่ทำเด็ดขาดเพราะว่าเราจะไม่มาค้างสต็อกเด็ดขาดไม่เอานะคะคือมันจะเป็นเดือนต่อเดือนโปรเดือนต่อเดือนช่วงนี้ก็คือเป็นโปรผ้า เนี่ยค่ะ ผ้า ผ้าพันคอคลุมไหล่เนี่ยค่ะ คลุมไหล่ได้พันคอได้เนี่ยเป็นโปรต้อนรับหน้าหนาว น้องเขาก็อยากได้น้ำพริกกากหมูก็ต้องต้องขออภัยจริงๆค่ะเพราะช่วงนี้เราไม่ได้ทำนะคะอาจจะเป็นปีหน้านู่นนะคะเป็นปีหน้า นู่นแหละแต่เดือนไหนเราไม่รู้นะคะน้องเขาน่าจะกลับไปแล้ว น่าจะกลับไปที่สวิตแล้วน้องเขาอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ แล้วก็สรุปก็คือก็เลย น้องจริงๆน้องเขาอยากให้ส่งน้ำพริกกากหมูไปให้แล้วก็เลยอุ้ยมันไม่มีอ่ะเออเราไม่ได้ทำอ่ะช่วงนี้ก็เลยเป็นเงินดีกว่าสบายใจทั้งสองฝ่ายนะคะก็ให้คิดค่าส่งค่ากล่องค่าน้ำมันที่ไปที่ไปรษณีย์คิดเลยนะคะคิดเลยเราดีใจมากที่เพราะว่า เอ่อ โซดาดีขึ้นจริงๆค่ะวิตามินตัวนี้ มีแต่คน เนี่ยค่ะทีมงานบ้าซี่เขาก็บอกว่าโอ้โหโซดาดูสดใสดู fresh ขึ้นมากกว่าตอนแม้แต่แฟนทางบ้านหรือว่า เอฟ ซี นะคะก็พิมพ์มาบอกว่าโอ้โหน้องโซดาดูสดชื่นขึ้นดูดูโอขึ้นเยอะมากๆเลย มากกว่าตอนที่ป้าเพชซี่กับลุงคริสเพิ่งกลับมาจากสวิตแรกๆตอนนั้นน้องดูแบบแย่ดูสุขภาพย่ำแย่มาก เหมือนแบบเหมือนไม่สดชื่นเลยแต่ตอนนี้น้องดู fresh ลิ้นน้องก็ชมพูไปหาแดงเพราะว่าลิ้นหมานะคะถ้าเกิดแดงชมพูนี่คือเลือดเขาดีหรือว่าสุขภาพเขาดีแต่ถ้าลิ้นขาวๆนะคะเหมือนมนุษย์นั่นแหละ ถ้าลิ้นขาวๆจะไม่ค่อยดีนะคะแสดงว่าลำไส้หรือว่าระบบข้างในไม่โอเคแต่ถ้าลิ้นแบบว่า แดงไปหาชมพูจะดีให้ดูตอนเช้านะคะหลังเราแปรงฟันอะไรอย่างเงี้ย ก็แลบลิ้นออกมาดูอะไรอย่างเงี้ยในกระจก ถ้าลิ้นแบบเป็นฝ้าขาวนะนั่นมันบ่งบอกอาจจะเป็นโรค กระเพาะหรือเปล่าลำไส้ไม่ดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะลิ้นนี่บ่งบอกโรคได้นะคะเวลาป้าเพชซี่ไปหาหมอจีนตอนนั้นนะมันป่วยไม่รู้เป็นอะไรป่วยจังเลย อยู่ที่นู่นอะ ผิดอะไรหรือเปล่าไม่รู้อะ ไปหาหมอจีนก็ไปเขาก็ให้แลบลิ้นดูเอ่อไปโรงพยาบาลเลยเขาก็ เขาตรวจภูมิแพ้ป้าเพซซี่ก็ให้แลบลิ้นดูนะคะแลบลิ้นแบบ อะไรอย่างเงี้ย ไม่ <laughs> ไม่อยากแลบใส่กล้องค่ะก็เลยต้องเอียงเดี๋ยวหาว่าเรามาแลบลิ้นปิ้นตาใส่ ก็เลยต้องหันมาแลบข้างๆนะคะก็นี่แหละค่ะเหมือนแดดเริ่มจะออกนิดๆล่ะก็หวังว่าไม่อยากให้ตกแล้วอะอยากจะอยากได้แฟชั่นหน้าหนาวแล้วอะ คือ มันตกมาเยอะแล้วอะตั้งแต่ป้าเพชซี่กลับมานี่ฝนจะเยอะอะเยอะกว่าอะไรเลยอะอยู่ที่สวิตก็ฝนปล่อยๆอย่างเงี้ยมันแฉะมันไปไหนก็ลำบากอะจะใส่อะไรแบบกางเกงขาวกางเกงอะไรขาวดำอย่างเงี้ย คือบางทีก็เราก็เสื้อดำกางเกงขาวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือกางเกงขาวแฉะๆแบบนี้มันใส่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเลอะแล้วเวลาขามันเลอะมันมัน มันดูไม่สวยอะค่ะ ดู สกปรกอะอืม แต่ถ้าแบบพื้นแบบแห้งๆอย่างเงี้ยมันก็โอเคไม่มีปัญหาโอเคนะคะก็ป้าเพซซี่ก็นั่นแหละค่ะก็มาอัปเดตนะคะไต้ฝุ่น ไต้ฝุ่นอ่าคันแมกกี้นะคะ คันแมกกี <laughs> ก็ผวนคำมันจะออกมาเป็นอะไรวะเนี่ย คันแมกกีนะคะก็น่าจะไปแล้วล่ะน่าจะพัดไปทางจังหวัดไหนต่อและอีกหน่อยก็คงจะลงทะเลไปแล้วนะคะ โอ้ยหนักเหลือเกินหนักจริงๆนะคะเนี่ยมามาหนัก คนที่ตากข้าวน่าเห็นใจคนที่ข้าวอยู่ในนาอย่างป้าเพซซี่ไม่ซีเรียสหรอกค่ะเพราะว่ายังไม่ได้เวลาเกี่ยวนู่นแหละป้าเพซซี่ก็ยี่สิบกว่ายี่สิบห้าเกือบปลายเดือนนู่นน่ะ ว่าก่อนเราเกี่ยวเราก็ต้อง ไล่น้ำออกกันอยู่แล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้คือแบบ มันยังไม่ถึงเวลาเกี่ยวเกี่ยวตอนนี้ไม่ได้ค่ะเพราะว่าข้าวมันยังไม่ไม่ไม่เป็นเม็ดยังเป็นน้ำนมอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ป้าเพซซี่ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะใครสนใจกาแฟก็อย่างที่บอกไปนะคะตั้งแต่ช่วงต้นคลิปนะคะก็สนใจก็นี่ค่ะเดี๋ยวจะขึ้นให้ที่ท้ายคลิปนี้ด้วยนะคะแล้วก็ที่ first comment ด้วยนะคะเดี๋ยวก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบาย
เนี่ยค่ะเพิ่งจะลงมาข้างล่างกับฝนลงอีกแล้วค่ะ น่าจะทั้งคืนค่ะวันนี้ ป้าเพซซี่คิดว่านะคะ เพราะมันยังมืดอยู่เลยค่ะข้างบนตอนแรกตอนขึ้นไปคุยนั่งคุยดื่มกาแฟข้างบนเห็นไหมคะยังมีแสงอาทิตย์ลำไรเนี่ยตอนนี้มืดไปหมดแล้วค่ะ พายุเข้าเนาะ ยิ่งเย็นก็ยิ่งเนี่ยค่ะอากาศ อืม